เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง สุดยอดเก้าคาถาพารวย สวดแล้วรวยแน่นอน มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วันนี้จะขอกล่าวถึงความสุข ความปรารถนาแบบปุถุชน หรือทางโลก เช่นปัจจัยสี่ คือบ้าน อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือปัจจัยที่ห้าในโลกยุคใหม่ ได้แก่โทรศัพท์มือถือ รถยนต์ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็คือ ความสะดวกสบายที่ต้องใช้เงินไปซื้อมา เงินจึงมีความสำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ เราต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมาหล่อเลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัวและบริวาร เงินจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่มิอาจขาดได้ ถ้าขาดเงินเมื่อไหร่ เราก็จะเดือดร้อนทันที และมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ ผู้คนจึงดิ้นรนหาเงินกันสุดชีวิต ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามความสามารถ และบุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ละภพแต่ละชาติ เคยลองสังเกตดูบ้างหรือไม่ว่า คนมีอันจะกิน หรือคนรวยส่วนมาก จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยว และปฏิบัติธรรมโดยการให้ทาน รักษาศีล หรือสวดมนต์ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง คนเหล่านั้นอาจจะเคยทำบุญมาแต่ชาติปางก่อน และกระทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอในชาตินี้ บุญที่สั่งสมมาจึงดลบันดาลให้เป็นไปอย่างนั้น การสวดมนต์ภาวนาจึงเป็นหนทางสู่ความร่ำรวยได้อย่างแน่นอน มีอานิสงส์หลายประการ การสวดมนต์คือรากฐานสำคัญในการขัดเกลาจิตวิญญาณของมนุษย์ ในยามที่มีปัญหาวุ่นวาย ลองตั้งใจฟังเสียงสวดมนต์ จะรู้สึกได้ทันทีว่าผ่อนคลายขึ้น ได้รับฟังมาจากพระวิปัสสนาจารย์ว่า เทวดาท่านชอบฟังเสียงสวดมนต์ และจะมาประสาทพร โดยการให้ความคุ้มครองและดลบันดาลความสำเร็จต่างๆ ให้กับผู้สวดอยู่อย่างสม่ำเสมอ บางคนก็เห็นผลเร็ว แต่บางคนก็เห็นผลช้าไม่เท่ากัน สำหรับบางคนที่บุญพาวาสนาส่ง หรือถึงเวลาประจวบเหมาะพอดี ก็จะร่ำรวยได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร พระคาถาต่างๆในคลิปนี้ มีให้เลือกสวดมากมาย บางคนอาจคุ้นเคยกับพระคาถาเหล่านี้อยู่แล้ว ส่วนคนที่ไม่เคยสวดเลย ขอให้เริ่มต้นสวดมนต์ภาวนาเสียตั้งแต่วันนี้ ขอรับรองว่าชีวิตของท่านจะดี และร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอน สุดยอดเก้าพระคาถาพารวย ที่เราได้คัดมามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คาถาบูชาพระเพื่อขอลาภ พุทธังประสิทธิลาโภ ธัมมังประสิทธิลาโภ สังฆังประสิทธิลาโภ ขอเดชะเดชัง เงินทองไหลมา มะอะอุ สอง คาถาหัวใจพระฉิมพลี พระศิวลี ณชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สทาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนา วิกาลโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ สาม คาถาหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ สี่ คาถาร่ำรวย ทะนังโภคัง ทุสะมะนิ ทะนังโภคัง ทุสะมะนิ อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ห้า คาถาบูชาเงินทอง อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ญาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ หก คาถาเรียกเงิน ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ เจ็ด คาถาค้าขายดี พุทธังพหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโสจิตตัง พันธัง เอหิ แปด คาถาพระพุทธโฆษา สักโกโอสถัง พุทธโกษา จะธัมมัง ลังกายัง สีหระภาษา พระหูลาภา พระหูปัญญา พระหูสิงเห ประสิทธิเม ภาวนาสามจบ เพื่อให้เกิดโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง เก้า คาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิถีวายโย เอหิมะมะ นะกาโร โหติสัมภโว เป็นอีกคาถาหนึ่งที่ใช้สวดภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝันขึ้นมาได้ เอามาเสกกับน้ำแล้วแตะที่หน้าผาก ท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และร่ำรวยในเร็ววันเทอญ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์